สวัสดีครับครับสวัสดีครับ วันนี้มาเปิดคลิปกันที่บิ๊กซีนะครับบิ๊กซีนครหลวงเวียงจันทร์นะครับ เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับ ตรงนี้เป็นเขตที่มีผู้คนมากมาย แล้วก็มีศูนย์การค้าอันดับต้นๆของประเทศลาวนะครับ เขาว่าหลักๆศูนย์การค้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศลาว เริ่มต้นก็คือที่นี่ครับ ศูนย์การค้าลาวไอเต็กนะครับ ลาวไอเต็กเขาเรียกปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าลาวไอเต็กตึกเก่านะครับ เป็นศูนย์การค้าแห่งแรกนะครับ แห่งแห่งแรกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศลาวนะครับ แห่งแรกแห่งทำอิฐนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือจะเล็กไปหน่อยนะครับสำหรับเทียบใส่กับศูนย์การค้าภาคซันอะไรก็จะน่าจะเล็กกว่านะครับ ทีนี้ก็จะมีสวนสนุกนะครับ ตรงนั้นคือเป็นสวนสนุกข้างสวนสวนสนุกเป็นสวนสนุกที่แรกนะครับ ที่แรกของประเทศลาวก็คือตรงนั้นนะครับ เห็นไหมเห็นคร่าวๆไหมทุกท่านนี่เป็นสวนสนุกนะครับ แล้วก็ทางหลังก็เป็นตึกโรงแรมของอ่านิคมอุตสาหกรรมนะครับ บึงธาตุหลวง ตรงนี้ก็คือศูนย์การค้าลาวไอเต็กนะครับ ตึกใหม่หรือว่าไอเต็กมอลล์นะครับ ตึกใหม่ ตัวนี้เป็นบิ๊กซีแล้วก็เป็นโรงแรม เป็นบริษัทต่างๆ ตรงนี้ก็คือที่ที่เขาจะขายผักปลอดสารพิษนะครับ ในทุกๆวันศุกร์และก็วันเสาร์ของทุกๆอาทิตย์นะครับ จะมีการขายเกษตรเกษตรกรรมนะครับปลอดสารพิษ หรือว่าผักสะอาด หรือว่าผักอินทรีย์นะครับ วันนี้ก็เพิ่งน่าจะเพิ่งเปิดตอนเช้าน่าจะไม่ทันมีมีใครมานะครับ รถรางอะไรเนี่ยก็ส่วนมากก็จะเป็นของพ่อค้าแม่ค้าสาวขายนะครับที่มาอากาศวันนี้ฝนตกทั้งวันครับ อากาศค่อนข้างสบายดี อากาศเย็นเย็นนะครับ เห็นรถสีเหลืองๆนะครับ สีส้มๆนั่นก็คือรถก๊อกๆนะครับ เป็นรถเหมือนรถตุ๊กๆสามล้อนะครับ แต่เป็นคล้ายๆแบบแท็กซี่นะครับ แท็กซี่อ่าเดลิเวอรี่เป็นแท็กซี่ก๊อกๆนะครับก็เป็นทางใหญ่นะครับ ถนนเตสีนะครับ อันนี้ก็คนเข้าออกคุ้มคุ้มข้างนะครับ คุ้มค่ารถเยอะพอสมควรนะครับ วันนี้มามาทำธุระนิดนึงครับ มาซื้ออาหารนะครับที่ลาวไอเต็กนะครับ เพราะว่ามันมีเทศกาลอาหารนะครับ เทศกาลอาหารที่ไอเต็กตึกเก่านะครับ เทศกาลอาหารที่ไอเต็กตึกเก่าเลยพากันมาซื้ออาหารที่มาจากประเทศไทย อาหารที่มาจากประเทศไทยแล้วก็บรรดาประเทศใกล้เคียงครับ ลมพัดเย็นดีนะครับผม อันนั้นก็คือมันเป็นตลาดสดนะครับ ห้องน้ำห้องในอะไรมีครบนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวก โอเคนะครับ วันนี้มาไวไปไวนะครับ มาเร็วไปเร็ว ยังไงก็ฝากทุกท่านช่วยดูช่วยรับชมก็ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงพลคนเวียงจันทร์นะครับ ในการทำคลิปให้ทุกท่านได้ดูคลิปทั่วๆไปนะครับ สวัสดีครับ